มาไหม
เออนัวนัวเฮียนัวปะ
ดูช้าที่เป่งเลย
เพื่อนปิดโลปิดโลเก็บของโหลปิดโลเก็บของ เก็บไม้กูหน่อยสองเซต
แต่มันโง่มันโง่โดนกูแน่มันโดนกูแน่กระโดดมาดิ
ของผ้าของผ้าของกูสองเซตเก็บมาเก็บมาเก็บมา
ของกูสาม โดดดิโดดดิโง่นะ
ไม่มีจุดไหว ก็ตุยไหมวะ ไม่ตุยนะ ตุยนะ
มันได้กี่เซตอะเพื่อน
ไม่ปิดโลเลย
อยู่ไหน
เอาหัวทิ้งไหมกูหัวนึง
หัวไม่มีอ่ะไม่เอาตัวหัวไปก็ได้ปะ
ไม่เก็บของครบเลยเว้ย
เก็บดิ
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
ไม่กูไม่ได้หัวเสียเอาลืมไป
อยู่ห้องนี้แน่เลยว่าอุ้ยโดนหัวด้วย
จะตายจะตาย
โหลคนในเซิร์ฟมีใครรักมัจจุราชบ้าง
กาก เออกากไอ้เหี้ย
โอ้ยทำไม damage มีเปล่าวะ
เป็นไงเห็นบอยให้บอกแล้วมีแต่คนรัก
เออ
จริงจริงไหมน้อง
เพื่อนเก็บแล้วมึงโดดลงมาเลยอ่ะ
ไม่กด dislike แล้ว
กด dislike กดติดตามดี
ไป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 
โอ้
หาตี้ครับหาตี้ครับ
เฮียมีดมันฟันเข้าหรือเปล่าวะ
ใครหน้าตาดี
เฮ้ยพี่เลเหรอพี่เลพี่เลพี่เล
ไหวแล้วเพื่อนไม่ไหวโดดเลย แทงให้แทงให้ไปเลยไปเลย
หารับระเบิดบอลครับหารับระเบิดบอลครับ
พี่เลพี่เลมา stream
ขอระเบิด
พี่เล พี่เล
เออเรียกอยู่นั่นแหละเฮีย
พี่ตายแล้วพี่ ไม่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  stream หกโมงอ่ะ งง
ห้าโมงห้าโมง
อ๋อ แล้วไปไปไปพี่เขาใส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 ่พี่
เอาเส้นนี้ไปใส่เนาะ
นี่มานี่มาโอ้อะไรของโอ้ของของผมถึกกว่าอีกพี่
เอาเอาเหรอไม่รู้
เล่คุย
โอ้โห
เป็นไงผมบอกแล้วว่าเขาจ้างพี่มาเนี่ยแม่
เล่เล่
ต่อให้รักผมปะล่ะนั่นน่ะถามคำนั้นถามคำเดียวเลยรักผมไหม
รักรัก
โอเคน้องโอเคพี่ชาย
ไอเด็กเฮีย
ฮัลโหลพี่เล่พี่เล่
เฮ้ยเรียกพี่กูทำไม
เออเรียกอะไรนักหนาวะ
พี่เล่
เออ
ไม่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 ไปน้ำทิพย์แล้ว
ไปไปไป
ไปยังไงน้ำทิพย์ก็ปิดแล้วไงมันจะไป
ไม่ได้ปิด
อันนี้รวยเกินนะน้ำทิพย์
แอดมินน้ำทิพย์นั่นนี่พี่เลเนี่ย
ไอเข้าดิสมาดิมันจุฬาเข้าดิสมาดิ
นะครับพี่ชาย
เออกระจอกพวกเนี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยเจ็ดห้า
เออน่าหรอแปดนี่พี่
หาจี้หาจี้หาจี้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ครับ มันจับของใหม่ของยิ่งหายาก
พี่ได้ไหมครับเฮีย
โดนบังริวกูดิโดนบังริวไว้
นี่อ่ะโดนบังริววัวบังริววัว
ตายสองตายสอง
บังริวเด็ก
ของของเขาไม่มีจี้วะปวดจี้ให้มา
พี่น่าจะโดนแล้วพี่น่าจะโดนแล้ว
เพื่อน
นี่เนี่ย
โอ้ตีกับพวกกู
บังหน้าเด็กเพื่อนโดนบังหน้ามา
ตายสาม
ครับ มามามากำลังขึ้น
ไม่มีตีครับเพื่อน
ตึกพี่ขึ้นได้อยู่ใช่ไหม
ไม่มีตี้วะ
ตายสี่
เปิดให้มาไม่มีใครตี้เลยวะ
พี่กำลังขึ้นไปเติมตัวตัวนึงนะ
หน้าเรา
น้องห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 ้องนู้นมีห้องตรงข้ามพี่มีหนึ่งตัว
โอ้ ตายหนึ่งเหี้ยกูเกือบแตกนี่เลยหนึ่งไอ้เหี้ยพี่
ตายห้าน้อง
ชั้นหนึ่ง
ตายหก ตายเจ็ด
วิ่งขึ้นมาแล้วพี่หยุดจะไหนอยู่ไหนกำลังไปกำลังไปหากำลังไปหาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาแล้ว
โดนไหม มีไหมเจ็บ
เฮ้ยพี่หน้าผมมีช่วยหน่อยช่วยหน่อยเจ็บ
สวย สวยสวยสวยเคลียร์ของเคลียร์ของก่อนเคลียร์ของก่อน
โอ้โหเฮีย
ปิดห้องไหมปิดห้องไหมปิดห้องเก็บของก่อนไหม
อ่าก็ได้ก็ได้
โอ้ย
มาหนึ่ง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 
มารอมารอมารอมาลองนี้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 เออลองนี้
อะไรที่มาทำไมก็
รอเบิ้ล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 
ไม่มีใครตี้กูเลยนะ
เอาดิ
ตีแต่มันเป็นแขนนะ
อุ้ยอะไรทำไมเอ้าผมโดนไม่เดียวได้ไงอ่ะ
จอยแกนโก้จอยแกน
มึงโดนเม็ดเดียวได้ไงเนี่ยมึง skill มึงเต็มมะเนี่ยทำไมมึงโดนเม็ดเดียวสองรอบแล้ววะ
ใช่โอ้พี่เลโดนไม่เดียวได้ไงอ่ะ
มึงโหดตัวเจ็ดสิบเหมือนกูเปล่าวะ
ใช่ผมตัวเจ็ดสิบ
แล้วมึงโดนเม็ดเดียวได้ไงเนี่ย
อะไรทำไมโดนไม่เดียว
กูแตกอะไรวะ
แต่แค่
ไม่มีตัวเบิ้ลหลังเปล่าไม่มีไง
แล้วมึงโดนมัน
ดับเบิลยู นะ
ตัวความบั๊กวะเนี่ย
พี่
ถ้ากูวิ่งเข้าสวนกูจะตายป่าวะ
เอ้ยตีเลขสิบเจ็ดหน่อย
ระวังหลังระวังหลัง
หืมเลขอะไรวะ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ใช่
มานี่มานี่น้อง
พี่ใครพี่
เวียดนามเวียดนาม
เท่าไหร่
มานี่มานี่
กระเป๋าไม่มีอ่ะ
พี่เหรอ
กระเป๋าป่ะพี่จับได้ปะ
อืมอืม
พี่หรอคนเดียว
พี่ดิดได้ไหมพี่ดิดได้ไหม
มันไม่ไหวเว้ย
ได้ได้
เออเออเออ มาแล้วพี่ดิดแล้วเว้ย มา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  ตัวหนึ่ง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 ตาย
ไปอีกหนึ่ง เจ็บ เจ็บ
ตาย ขึ้นน้องขึ้น ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
หลังเข้าหลังเข้า
ตัวหนึ่งตาย
หลังเข้าสองหลังเข้าสองเฮ้ย
ตายไหวไหมน้อง
โอ้ยแก๊งแก๊ง
ชั้นไหนวะ
ข้างบนครับพี่ห้าชั้นห้ามีสอง ยึดแม่แก๊งตัว
โอ้ย ปืนก็ไม่ตรงอ่ะยึดแม่
ระเบิ่มเบิ่มบั้มทะลึ่มเบิ่มบั้มข้างบนอ่ะ
กูตายกูรอดกูรอดอยู่กูรอดอยู่
จับของก็ ไวจังวะเฮีย
ตายแล้ว
เล่นเวียดดีกว่าครับ
ตายตาย
เล่นเวียดดีกว่า
ไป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 
มาที่บ้านเรียนดีกว่าเนาะดูกัน
โอ้ถ้าพี่ขึ้น
สองเหรอ
ถ้าขึ้นตรงนี้โดนแน่เลยวะอุ้ยไอ้เหี้ยอ้าวลูกจะกูจะไปทำไมวะเนี่ย
โอ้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 
มาหาแล้วมาหาแล้วมาหาแล้วระวังระวังข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะ
น้องโอ้โหน้องพี่โดนละเม็ดเลยวะโอ้โหเหี้ยพี่ มาไหม ตีกันเอง ตีกันเองชั้นสอง
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยเฮ้ยมึงฟันกูหน่อยสักได้ยิงกูหน่อยกูกูติดพิษ
โอ้
โอ้ได้สี่กระบอกอันนี้อิ่มอิ่มเลยอย่างงี้ อย่าอยู่นานอย่าอยู่นาน อยู่นานอันตราย อยู่นานอันตรายอิ่มจัดอ่ะ
อ่ะพี่เลย เอายังเนี่ย
พี่ก็อยู่ในเกมด้วยน้อง สามกระบอกเลยอิ่มอิ่ม
เลยมาสุดขึ้น stream แล้วมา เล่นเส้นอะไรอยู่พี่จะได้จัดขึ้นไป พี่ปาร์ตี้แล้วอ่ะ
อิ่มจัดเลย
พร้อมขึ้นมาเลย
ไปเลย
อุ้ย โอ้โดนพันกดไอ้เหี้ยโน่ไอ้เหี้ย
ตาย
กล้วยมันรอดักทางขึ้นตลอดเลยไอ้เหี้ยโน่
ตาย
สวยพี่ยิงมันเลยพี่
ท่าน
พี่ปล่อยปล่อยแมงกาเลยพี่ปล่อยแมงกาเลย แมงชอบดักทางขึ้นผมเว้ย แมงกาเบียดกระเป๋า
ปืนหายปืนอยู่ชั้นห้า ยิงดิไอ้เลิฟเลิฟยิงมันดิเลิฟมันขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย อะไรวะปืนอยู่ชั้นนี้ นี่ไง
พี่ดิยิงเบียร์ให้หน่อย
ฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่เบ็ดกับหัวตัวพี่อันนี้เป็นหัวตัวเหลืองฟักทองอยู่เนี่ย
มันอยู่ไหนวะ ไปเว้ยรอก่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆอิ่ม
นี่ไหนวะเนโร่ป๊อกป๊อกก็ หน้ากู
ไหวไหมน้องพี่กำลังขึ้นไปไม่ไหวโดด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 ถ้าไม่ไหวอ่ะกำลังขึ้นไป
ไปไปพี่อยู่อยู่สี่สี่สี่
มารับมารับมารับ มาหาพี่
มามา
ชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหน
อยู่สี่สี่สี่
ไม่มันอยู่ไหน
สี่พี่สี่
มารอรอในกลางรอ
นี่ได้เห็นปะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ได้เห็นปะ
เข้าหลัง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 เอาเลย อุ้ยสองพี่น้อง
มีซองด้วยนะพี่
สองฟาร์มสองฟาร์ม
อุ้ยแม่งซองฟาร์มยิงหลังกูเหี้ยโน่อีกแล้วไอ้เหี้ยหน้าหีเนี่ย ว่ามาจากไหนวะ
ตายตาย
ข้างบนไอ้เหี้ย แม่งเอาซองฟาร์ม
ตายตาย ไอ้น้องมันมันเก็บของแล้วมันวิ่งไปแล้วน้อง
พี่ชาย ตัดเวทขึ้นไปก่อน
ลองแรงก็แรงอ่ะ
เอาราคาขึ้นไป
ไปไหนแล้ววะ มันเก็บของกูแล้วมันวิ่งไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเช่นนั่นอินจัดอะ
เป็นไรอยู่เปล่า
ไล่ใครวะ ตาหนึ่งเอาตาสอง
สวยตายสองเฉยเฮีย เฮ้ยพี่เร็วตาย
ตาย
สวยพี่เก็บเก็บเก็บแบงค์แบงค์เก็บเก็บเก็บแบงค์
บอกแล้วกูไม่สนกูไม่สนใจของกูจะช่วยมึงก่อนน้องเข้าใจปะ
เลย ใช่พี่พี่ยิงผมเก็บนั่นแหละ
อืม
ทางเราจะรวยมามาพี่เอาไป
สวย
พี่เอาปืนได้ทนายใช่ไหมเมื่อกี้
เอาไปเอาไปไป
น่ะพี่เอาพี่เอาทนายเอาทนายไปเลยพี่เอาทนายไปเลย
โอเคน้อง
พี่เอาทนายไปด้วยเลย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อ่า เจอฮันนี่ด้วยแบบนี้ ลั่นดิ มีตัวปะข้างบนพี่ใช่ไหนเนี่ย มาแล้วมาแล้ว อยู่หนึ่งเหรอ มามา มาผมได้ปืนคนด้วยตายยี่ปืนคนโคตรแรง
เอาของไปเก็บก่อนน้องเดี๋ยวมา
ใครบังริว
ได้ไหม
ระเบิดไอ้เหี้ยบังริวระเบิด
น้อง
บังริวระเบิดเลยอุ้ยอิ่มอิ่มอิ่มบังริวระเบิด
ไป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  เก็บเวียสให้ดีนะเวียสโกงนะ
จ้าพี่ชาย
น้องพี่ตายแน่เลยวะ โอ้ยรอด
มันมันจะเอาผมพี่ไปโอ้ยควยเอ้ยโน่
ตาย
หงุดหงิดว่ะ
โอ้ยพี่ไม่เอาดีกว่าพี่ไม่เสี่ยงดีกว่าของในตัวเยอะ
โอ้ยเฮียคุณสาได้บังอยู่ไหม ไอ้เฮียโน่ไอ้เฮียแม่งยิงผมควย ดักเอากู กูโดนดักไอ้เหี้ย เอากู งอมว่ะ
มันมีตัวดักต้อง ต้องเล่นดีๆมันมีตัวดัก
โอ้พี่ เอาผมตัวเดียวมันปล่อยพี่เลยเมื่อกี้เนี่ย
มามันเอาคนช้าไง
มันจับคนช้า A I O U ใครโดนอ่ะ โดน E I U U ไอ้อ่ะ โว้ย เหี้ย
โดน A B C หรือเปล่า
อืมอ๋องอมผมดักผมไม่ให้ผมขึ้นเนี่ยแล้วดูมาทำตัวเลยทำไมถึงไม่ขึ้นเนี่ยมาดักเพื่ออะไรเนี่ย
มันขึ้นอย่างน้องมันขึ้นอย่างมันขึ้นอย่างพี่พี่รออยู่
พี่เนี่ย
น้องมันขึ้นอย่างมันขึ้นอย่างมันขึ้นอย่าง
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นหนึ่งแล้ว
รออยู่พี่รออยู่
หงุดหงิดว่ะ ของเต็มตัวตายพี่อะ
สมหน้าน้องโอ้
ยโน่ แม่งโคตรโคตรแค้นพี่โน่อะ เอาอีกแล้ว มาดิดิมาดิมาดิมาดิมึงสวนกูดิ
ไปไหนแล้ววะ
มึงสวนกูดิเฮียกูบอกมึงสวนกูดิ
มึงชั้นไหนเนี่ย
ตายแล้วพี่ มึงสวนดิมึงไม่สวนน่ะกูบอกให้มึงสวนมึงไม่สวนน่ะ สวนกูดิ
อยากได้อะไรนะทางมือว่าเดี๋ยวกูเอาไปให้เล่น
สามร้อย
เอาว่าล่ะแต่กูมีสามร้อยสี่ตัวนะ
ตาย
ผมพูดเล่นพี่อ่ะให้เก็บไว้เล่นแม่งผมจะยิงพี่โน่ตัวเดียวเลยแหละ ดวงกู
เก็บไว้เก็บไว้
กูจะเอาให้ไม่ไม่ให้ได้เล่นอ่ะกูจะเอาให้ไม่ได้เล่นอ่ะ
อิ่มจัด
ตัวเดียวอ่ะ เอาพี่หลังอยู่หลังอีกกระป๋องเหรออิ่มเหรอ
อิ่มดิน้อง
เพื่อนเนียนเลยเพื่อนเนียนเลยให้ของผมเพื่อนของผมเว้ย
ของผมไม่ของผมไม่บอก
ของของอะไรเองวะ
ผมยิงแตกไอ้เฮีย
ชื่ออะไร
เจ็ดศูนย์อีกแล้ว
ข้างล่างตึกนะไอ้เลยิงไม่ใช่เหรอ
เออ
ผมยิงอยู่ข้างบนนี่ชั้นสองในชั้นสองนี่อ่านชื่อดิเฮีย
ชั้นสองเลยยิงชั้นสองอ่ะ
อะไรผมยิงอ่านชื่อดิเนี่ย เอฟ ห้า ดิ เอฟ ห้า ดิ
ชั้นห้าชั้นชั้นแรกไอ้เลยิง
ไม่ชั้นสองเนี่ยมันอยู่ชั้นสองเจ็ดศูนย์เนี่ยผมยิงแตกอ่ะ
อ้าว
ถ้าถ้าเจ็ดสวยถ้าเจ็ดสวยข้างล่างก็ได้ของไอ้เล
เจ็ดศูนย์ข้างบนเนี่ยชั้นสอง
เอาไปเลยเล
เอาไปเลยไปเลย
เรียนตายแล้วเนี่ย
มันอยู่ไหน
เฮ้ยเฮียใครยิงไว้สัตว์
อยู่ตึกตึกนึงพี่เลนอยู่ตึกนึง ได้ยินเสียงบ้างเมื่อกี้อ่ะจริงๆด้วยพี่เล
นี่นี่นี่มันอยู่อยู่ตรงที่กู mark จุดอ่ะเออมันอยู่ที่ตรงที่กู mark จุดอ่ะน้อง
เพื่อนตาย ข้ามมาว่ะมึงข้ามมาว่ะ
เม็ดเดียว
ปลาเกียวเลยแหละโน่ ฟองนะพี่เล
เออเออ
ผมอยู่สี่ผมอยู่สี่ผมอยู่สี่แล้ว กำลังไปหา อยู่สามแล้วเหรอสอง
เม็ดเดียว เม็ดเดียว
ได้ปะไล่อยู่กูไปเลยกูไปเลยแตกแตกแตกไปเลย
จกของตัวชั้นไหน
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่เลโดนโดนโดน
ชั้นสองเอามาแล้วมาแล้วน้อง
สอง สองตัวเลยสองตัวเลย โอ้กูเจ็บไอ้เหี้ยมันเอากูโอ้
เม็ดเดียว
โอ้หลังเข้าไอ้เหี้ยริวคุย อะไรชอบมาไล่ยิงวะ
ตาย
เว้ยกูไม่อยากเล่นแล้วว่ะยิงได้ไม่เคยได้ของหรอกโดนแต่ไล่ตาย
ใครไล่น้องวะ
เบื่อว่ะแม่ง
สวย
เบื่อยิงได้แม่งก็บอกจุดกันมาไล่ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้อง
ไม่เคยขึ้นขังไอ้ ของไม่เคยเข้าคลังสักที
เดี๋ยวน้องพี่เข้าขังตลอด
พี่เลแม่งเข้าคลังตลอดผมแม่งได้ของปุ๊บแม่งบอกแล้วไอ้มันจะตรงนี้อยู่ตรงนี้ พอไหวอ่ะ โอ้ยยิงไม่เคยได้ของไอ้เหี้ย แม่ง
อะไรเฮ้ยเล้งยิงซองแตกเลยอ่ะ
ยิงตายไม่เคยได้ของหรอกแม่งไม่จะโดนอะไรยิงเนี่ยหมดกำลังใจเล่นว่ะ โอ้ยเยอะ เยอะ ตายไม่เคยได้ของไอ้เหี้ย มันไล่ เอาแต่กูตัวละครกูก็วิ่งช้าเกิน โอ้ยวิ่งก็ช้าไอ้ตัวละครแม่ง
มันขึ้นตึกไหนน้องมันขึ้นตึกไหน
หลังเข้าพี่เรระวังโดนหัวพี่ดัก มา รอบนี้เนี่ย
มันอยู่สะพานมันอยู่สะพาน
เหี้ยคนดู user user คือผมฟาร์ม skill ดูดใบมานะเว้ยผมแม่งไอ้เหี้ยนี่มึงมาให้กูแก้อันนี้ดิแก้หมุดดิเย็ดแม่ อันนี้ดิ
น้องมาข้ามสะพานมาน้อง
ฟาร์ม skill ดูดใบมา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ห้าเหรอ
มาข้ามสะพานมาข้ามสะพานมา อยู่ตรงนู้นน่ะเดี๋ยวข้ามสะพานมาเนี่ย
เมื่อกี้ใครเอาเจ็ดเก้ามาแตกไว้เล้ง
น่าเบื่อน่าเบื่อ
เมื่อกี้ใครเอาเจ็ดเก้ามาแตกวะ
ผมไม่รู้ผมเบื่อผมอยากรู้เรื่องอะไรพี่
เบื่อ
ได้ยินเสียง
เราก็ไปรอ
เล่นบันไดแดงอีกแล้วอะไรวะคนแค่นี้เองเล่นบันไดแดง ไหนมันอยู่ไหน
อยาก
อยู่ดาดฟ้า
ไม่พักเลยอ่ะ
ดาดฟ้าตึกไหน
ดาดฟ้าตึกนู้นน่ะ
ยังจะเล่นดาดฟ้าอีกเหรอ
กูได้ยินเสียงนะ
ไม่เล่นครับพาหนีครับ
กูก็ได้ยินเสียงอยู่ข้างบนน่ะ
ตายหนึ่ง
โอ้เจ็บเล็กของฟรี
ไหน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 ของฟรีชอบเลย
ตายสองลบ
เฮ้ย
อุ้ยไหนไหนของฟรีวะทำไมบอกเก็บเลยของฟรีแล้วของฟรี
เฮ้ยเอาของเลยของเลยของเลยให้ให้ให้
เอามาของฟรีเก็บเก็บเลยแม่งหายเกลี้ยงเลย
เออโอ้ยแม็กเมื่อแม็กยังไม่เหลือดูเอาแล้วกัน
ห้องในแม็กแม็กยังไม่เหลือให้เก็บอ่ะ
ไอ้เราชนแล้วเลยเฮ้ยตอนแรกตอนแรกกูตายแล้วเฮ้ยชนเลยชนเลยถึงเซต
ชดเว้ยออกตียิงพวกมึงนี่ว่าน่าจะมัน
เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว
อยากอยากลองวิชาเว้ย คลิป เอ็ม เอ็ม โอ ใกล้เสร็จแล้วขาดอีกนิดนึงเราเราเรายิงพวกมึงก่อน
กิจกรรมยังไงวะโก้อะ
อะไรนะ ไอ้สามขีด
มา พวกมึงเตรียมตัวรับแรงกระแทกนะ
กระแทกหนักไหมพี่
เอ้ยเบาเยอะไป โกโก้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  โก้ยา
ไปก็ไปโก้
ลงชั้นสองแล้วกูไม่อยู่แล้วไปแล้วกูวิ่งแล้ว
เฮียตัวเลยวิ่งไปช่วยเลย โอ้ยเฮียกูนึกว่าจะแฟก
เรียบร้อยหลับ
เก็บตัวแม่งอย่างผิวอ่ะ
ตัวไม่ได้ผิวหรอกกูฝีมือกูผิวเอง
ตัวผิวเฉยตัวเท่าก็ไม่เท่าไหร่หรอกหลอกใช่ป่ะโลใช่ป่ะ
เฮ้ยเนียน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 ลุมเนียนลุม
เออใช่ใช่ใช่ตัวละครต้องวิ่งไวชิบหายเลยเฮียไล่ไม่ทัน
จริง ถ้าแบบพี่เลไม่มีถ้าพี่เลไม่มี
โอ้ย